ซื้อรถกับคาร์ดีๆไม่ต้องกลัวโดนหลอกเพราะเรามีอันดับแรกก็คือเอกสารของเราถูกต้องตามกฎหมายทุกอันผมมีทะเบียนพาณิชย์ให้นะครับเป็นการจดพาณิชย์เพื่อที่จะไปเสียภาษีนะครับอันดับสองเป็นทะเบียนค้าของเก่าอันนี้ทะเบียนค้าของเก่านี้เราต้องต่อทุกปีนะครับแล้วก็ในส่วนที่สามผมเป็นสมาชิกของสมาคมผู้ประกอบการของรถใช้แล้วทั่วประเทศนะครับอันดับที่สี่รถทุกคันของผมนะครับมีการตรวจรถของ One Two Car Inspection ทุกคันนะครับเกรด A ทุกคันครับดูได้จากตรงนี้ครับเรามีตรวจทุกคันเรามีหน้าร้านครับหน้าร้านเราตั้งอยู่ที่ถนนพระรามห้านครอินทร์นะครับของเรามีการโอนจองออนไลน์แล้วก็มีการซื้อขายกันโดยที่มีการส่งมอบชัดเจนครับลองตัดสินใจดูครับช่องทางการโอนเงินหรือว่าอะไรต่างๆการชำระเงินดาวน์นะครับเข้าที่ผมที่เดียวนะครับก็คือพงเทพนะครับพงษ์พัฒนานุกุลเท่านี้ครับแค่นี้ลูกค้าที่หารถนะครับก็คือซื้อรถแบบสบายใจได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือมีกระแสหลายๆอย่างที่ทำให้ท่านการตัดสินใจจะช้าหน่อยแต่ลองเห็นคลิปนี้ท่านสามารถตัดสินใจได้เลยครับของเรานะครับ คาร์ดีๆพระรามห้านครอินทร์นะครับสนใจรถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ หก ศูนย์ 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 นะครับแล้วก็หรือทาง Facebook คาร์ดีๆขอบคุณครับ